เฮ้ยขวายิงกัน
แจมดิ
ในนี่ยิงกันวะ
ที่ ตรงไหน
แมนชั่นเลยเหรอ
อยู่ในเมืองเลย
แจมได้ตรงไหนเมืองไหนพี่โก้เหรอ
อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง
แมนชั่นแมนชั่น
มาส้ม
แจมแจมแจมเดี๋ยวอยู่ตึกเถิดไอ้อยู่
เดี๋ยวผมไปจอดเนิน
บ้านเถิด
พี่โก้รอบ้านเถอะเดี๋ยวผมไปอยู่เนินใกล้มันมีเนินอยู่ผมแจมบ่อย
เมื่อกี้เสียง AK อ่ะ
เฮ้ยอยู
ได้ยินจากยูซี่
เนี่ย
่
ด้วย
ซ้ายขวาพี่
ผมรอมันออกอยู่นะ
น่าจะอยู่ตรงกลาง
โอเค
รอ
เดี๋ยวพี่
มันเอารถออกได้นะ
ผมไปดักแถวไว้นี่บ้านระเบียง
เห็นรถมันปะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค้ำให้ทุกคนเล่นไปเลย อยู่นี่อยู่นี่อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
ไอ้บูระวัง ระวังลิฟต์
ระเบียงระเบียงเงียบมาก
เปิดน็อกได้นะแป๊บนึง
อยู่ตรงกลางแล้วล่ะ
รอมันออกไหมโก้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปทำ
เดี๋ยวผมรออยู่
เฮียยิงไม่น็อก
อยู่ไหน
มันเป็นหน้าผมเนียนอยู่อ่ะพี่
ตายตัว
เก่งระวังนะ
เดี๋ยวไปเติม
เอ็นซีบอกตรงนี้เอสโซตรงนี้ตรงเนิน
หน้า
เฮ้ยมันขับ buggy มาทางผม
เข้าบ้านเข้าบ้าน เองต้องหนีก่อนว่ะ
เอาผมตรงไหนวะเนี่ยเก็บเสียง
เข้าไม่ได้
เชี่ยตึกน้ำมันมี
บ้านนี้มีคน
เฮียยิงไม่น็อกเฉยเลยกู
มาอยู่ไหนบู
ตึกอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เนินนี้ มาได้ไหม
เองต้อง
เนินนั้นเหรอเดี๋ยวอ้อมไปให้
เก่งต้องอ้อมเก่งต้องเล่นตรงนี้
ใช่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 มันเนียนอยู่ เฮ้ยมันขึ้น buggy มาทางเราพี่วะออกขวา
ได้พี่เดี๋ยวผมออกไปมาเขียว
หัวแตก
ไปไหมเข้าวงไหม
เออเราไปเข้าวงเหรอตอนเนี้ยฆ่าไม่ได้แล้ววะ
เดี๋ยวเสียอีกไม่ใช่อะไรอะเข้าไปชาร์จอะ
เฮ้ยน็อก
เฮ้ย
เฮ้ย
ในตึกน็อก
ชาร์จเลยชาร์จเลย
ผมใส่นะ
เออ
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
น็อกตรงนั้นอะ
ระเบียงมีตัวหนึ่งเห็นระเบียงอีกตัวหนึ่ง
โอเคในตึกเงียบ
เห็นระเบียงอีก
ในตึกน็อกไปแล้ว
แล้วเป็นตรงไหนอะ
ชั้นสองอะ
เจอละเจอละอยู่จริงฮะ
ระเบียงวะพี่
ระเบียงน็อกขาดอีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน
โอเค เดี๋ยวผมไปซ้ำระเบียง
ไอตัว buggy ไอตัว buggy ขาดตัว
ตัว buggy ปะ
buggy
ตัวเดียวอ่ะ
ใช่ขาดตัว buggy เฮ้ย
มันอยู่ชั้นล่างบูมันอยู่ชั้นล่าง
โอเค
เฮ้ยน็อกอยู่ชั้นไหนวะกูปาระเบิดน็อกชั้นไหนวะเนี่ยเฮ้ย buggy ขับมา
บนสุดเลย
เอา
คูณสี่ทิ้งให้นะ
เสียงหลุดบ้านนั้นเมื่อกี้
ตัวไหน
ไม่รู้จอดเปล่า
อยู่ไหนบ้านไหนบ้านนั้นบ้านนั้น
พี่วายลองได้ปะ
ไปชาร์จเลยชาร์จเลย
บ้านระเบียง
มาพี่ตามบูอยู่วิ่งเลยวิ่งเลย
ผมเดินนะ
ไม่รู้ออกหรือเปล่านะ
ไม่ออกหรอกมันขับมาหา
น็อก ไหลตายเหรอ
ไหลตาย เสียงมันมาบื้นนึงอ่ะเมื่อกี้บักกี้อ่ะ
ผมเคลียร์ข้างนอกก่อน
อืม
บืนหนึ่ง
ไม่มีรถอะพี่
ไม่มีไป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 
เดี๋ยวผมจะไปเอารถ
ทิ้งไว้ไหนคุณสี่ โอ้ย
เฮ้ยยังอยู่
เล่นเพื่อ
Watch out!
โอ้โหเล่นอย่างนี้
อยู่ไหนอะ
อันนี้ตี้เดียวเลยตี้เดียวพี่
อยู่บ้านแล้ว
ดึงได้ปะผมดึงได้ปะผมไปช่วยได้
มันอยู่ในบ้าน
ได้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 
บ้านผมเหรอ
Watch out!
ผมเล่นเอง
ใช่ใช่
ชั้นสองชั้นสอง
ผมดึงนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมกดดันมันอยู่กดดัน ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กพี่ก็เน็ตได้เน็ตได้
ตาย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 
สวย โอ้เหลือเชื่อว่ะเพื่อน
ยังจะอยู่อีกเหรอเพราะว่ามันคนละที่
ไม่ตัวนี้เลยตัวที่ฆ่าผมเลยไม่อันนี้ตัวที่ฆ่าผมเลยแต่แมปสารฮอกอ่ะ
อ๋อ
เหลือเชื่อว่ะเพื่อน
เนียนจัด
นี่เลยที่บรรจั่วผมอ่ะ
แก๊งกันด้า
Watch out!
ไอ้มีรถมูฟมาโกดังสาม
จะมาช้อนเนินเหรอ งั้นเราคุมเนินไว้คนหนึ่งอะพี่
Marked a location.
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเราต้องออกแล้วเก่ง
อ๋อพี่วาคุมอยู่แล้วนี่หว่าพี่วาอยู่แล้วพี่
ไอ้หลังพี่รถมูฟมาเต็มเลยเต็มเลยโห
วง
แล้วไม่คิดว่า
เขาเข้าเขาขับทีมจอร์ดนะ
มาเหรอเอ้ยมีคนมาหน้าผมไอ้เชี่ยนึกว่าเพื่อน
ไว้
ฮัลโหลฮัลโหลฟังผมนะออกซ้ายทีมนางได้นะพี่ใช่ใช่ใช่โอ้โหพี่โก้แม่งความคิดเดียวกันเลย
เฮ้ยฟังพี่นะเว้ยเราเล่นตรงนี้ได้นะใช่ใช่ใช่ไปเก่งไป
ไปเลยพี่อะไร
ยางแตกยางแตก
สามชั้นตัวกราฟอ่ะพี่ไอเนี่ยสามชั้นมาร์คเหลือง
เออสวยสวย
กราฟ
งั้นทิมให้งั้นทิมให้ล็อกให้หน่อย เรียกมันถูกให้
เดือดฟ้าฝั่งข้างหลัง ผมไม่ได้ตามไปนะพี่
ล้อเก่ง
ไม่ได้ตามนะไม่
เล่นได้
ใจเย็น
ได้ตามนะ
เล่นได้ เล่นได้เล่นได้เล่นได้ไม่ต้องห่วงผม
บ้านเหลืองสามตัวพี่ก็
ตรงไหนสามตัวเลยเหรอ
อ่า
ได้เดี๋ยวเราสโมกพี่มา
ไปพี่ มีตรงไหนพี่วะ
อันนี้กำแพงซ้ายกำแพงซ้ายไม่ใช่บ้าน
ผมสมองเซฟรถให้
มาแล้วมาแล้ว
ที่ยิงตรงนี้
ไปมาขับมาชิดแล้ว
Watch out!
มันมีรถแค่สองคันอะ
ข้างหลังยังเหลือนะหลังต้องเข้ามาร์กเหลืองอะผมช่วยรับได้
ใช่อยู่มาร์คเหลืองแล้ว เก็บตึงดาเซียนะ
รอรับให้หน่อยรอรับให้หน่อย
พี่ อ่า
เดี๋ยวพี่สโมก
รอรับ ผมจอดรถมันให้ด้วยพี่
ให้อีก
บ้านขวาตัวหนึ่งพี่ ต้นสอง
ขวาตรงนี้มีนะระวัง
Marked a location.
บนบ้านหน่อยพี่ดูไป
น็อกพี่วาน็อก ช่วยอยู่ เคลียร์ละเคลียร์ละพี่วาดูฝั่งตรงนู้นให้ผมอย่างเดียวพี่วาดูฝั่งตรงนู้นให้ผมอย่างเดียว
สวย ตรงนี้เคลียร์นะ เออพี่เติมยาพี่ดึงยาพี่ดึงยาพี่จะตาย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะไปช่วยฝั่งพี่โก้
วงกำลังบีบ วงจะให้ตู่ตัวบ้านนี่ บ้านขับออกไปคันนึง
โอเคโอเค ช่วยอยู่ช่วยอยู่ออกซ้าย
ไอตัวข้ามน็อกข้ามน็อก
ร่วงหนึ่ง พี่วาเจ็บ
พี่ก็มาพี่
น็อกอีกหนึ่ง
ข้างหลังมาอีกตีหนึ่งว่ะ เฮ้ยผมเล่นหลังปั๊มนะ
เล่นเลยเล่นเลยหลังปั๊มไม่น่ามีคน
โอเครู้เรื่อง
ระวังสะพานนะพี่ มันมีตัวเก็บในสะพานอ่ะ
เชื่ออะแดปเตอร์เสียเสียงหลุดเสียงเข้าเสียงหลุดอยู่เนี่ย ไอ้ ตึกนี้น็อกนะตึกนี้น็อกแล้วก็มีตี้มั่วเข้าไปมั่วบ้านงาน
และพี่ชั้นสามจริงๆเราไปกักได้นะพี่คนหนึ่งอ่ะพี่วา
ตรงไหน
ไอ้ตึกที่พี่เนี่ย ที่พี่บอกไอ้ที่ไปกักแบบมันข้างๆผมไปเล่นให้ดีกว่าพี่เล่นให้ผมนะล็อกให้ผมนะ พวกพี่ล็อกอยู่เนี่ยแหละ
เอ็งไปเล่นไหนเก่ง ซ้ายมีนะ
ตึกพี่ตึกที่พี่วายิงน็อกใช่ตึกพี่วาน็อกต้องไปเล่นพี่
ไอ้เก่งมันมีคนเข้าไปมั่วคนนึงในตึกอ่ะ
เราจะได้เล่นง่าย เอาเหรอโอเคไม่ไปละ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 
สะพานกำลังวิ่งมา อยู่ตรงนี้ นอนอยู่
โอเคไม่ไปละเล่นรวมเล่นรวมละ ไปละ
เราวงได้เปรียบกว่า
ใช่ใช่ไม่ไปละพี่
เก่งมาเล่นนี่ได้นะ
ไม่ใช่หรอกถ้าผมคุม
เล่นนี่เอาตรงนี้ก่อน
ตรงไหนครับพี่
Marked a location.
เห็นไหม
ใช่ถ้าแต่ถ้าผมคุมหลังคา
มันน่าจะเข้าไปแล้วแหละ
เฮ้ย
มีคนจะกระโดดขึ้นชั้นบนสุด
มีตัวเนี้ยเนี่ยใส่ผมในข้างล่าง
ระวังนะ
ล็อกสะพานให้อยู่
สะพานตัวเดียวตัววิ่ง
เฮ้ยคนเหลือเยอะนะเว้ย20 คนมึงอยู่กันยังไงเนี่ย
จริงพี่
<laughs> มึงอยู่กันยังไงเนี่ยแค่นี้
บ้านเห็ดอยู่ในวงนะเดี๋ยวผมไปทิมโอเคปะล็อกให้หน่อยล็อก
เล่น
บ้านเห็ด
ให้หน่อย
ตรงนี้ก่อนเล่นตรง
ตอนผม
Watch out!
นี้ก่อนบ้านเห็ดขึ้นยากแต่เล่นข้างกำแพงได้
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ล็อกให้แต่ขอต้องขออีกกระบอกนะพี่ว่า
โอเค
ผมได้
ล็อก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 
ผมล็อกได้ มาเนี่ย เนี่ยล็อก
บ้านเห็ดมีบ้านเห็ด มี
Watch out!
อะไรล็อก โอ้
ผมล็อกกันสองอ่ะเฮ้ย
ไม่เขาไม่มีใครล็อกบ้านเห็ดไง
สายล่างเนี่ย
เน็ตให้หน่อยอยู่ ชั้นหนึ่ง
Enemies ahead!
น็อก
เอาละ
ยังไม่น็อกมันเนตผม
สายดำมาแล้ว
ชุบได้ปะ
สายล่างตีเต็มอ่ะพี่ ได้ สายล่างมีอะไร
พี่ผมว่าต้องเคลียร์บ้านเห็ดแล้วอ่ะ
เออพี่ว่าต้องเกี่ยวบ้าน
30 วิ
มา มา
มาทิมผมแล้วชุบผมก่อนได้สโมกอีกลูกหนึ่ง
ไม่พี่ว่าที่บ้านเห็ดเลยเว้ย
โอเคพี่
Marked a location.
เล่นไปเล่นไป
เน็ตเข้าไปได้พี่เน็ตเล่นเคลียร์ได้ อีก8 วิวงเดิน7
มันไม่อยู่ละ มันไม่อยู่แล้วมันไม่รู้ไปไหน
โอเคพี่งั้นเราได้บ้านเห็ดอ่ะ แล้วเราต้องรับขวาด้วยแล้วผมจะช่วยเน็ต กันขวา
ซ้ายจะเนียนขึ้นได้ป่าวะ
อ๋อบ้านเห็ดตายละ
พี่รอดึงครับที่ ใต้สะพาน ผม save นะ
โหโดนวง หลังกำลังจะเข้าดึงผมได้
Watch out! I got supplies.
ทางนี้เข้า นอกวง
ตายตายตาย
Enemies ahead!
สวยสวย
มา
แล้วก็เหลือใต้สะพานแล้วพี่
พี่วาเลือดเอารีบชูพี่วาก่อนดีกว่าเลือดผมไม่นี่
กรอบพี่หมดแล้วนะ
โอเค
เหลือแค่ใต้สะพานอะสะพานผมไปเช็คเมื่อกี้หมดละ
รู้เรื่อง
ถ้ามีก็น่าตัวเดียวมั้งนอนเนียนมั้ง
แม่งเอ้ย
8 คน
เออ
เยอะจังวะ
มันต้องมีคนปั๊มยาอยู่อ่ะแป๊บนึง
เดี๋ยวเราเดินสโมกเดินขวาได้นะพี่น่าจะไปยิงใต้สะพานฟรี
พี่ขึ้นมาด้านบนก่อน
โอเคเดี๋ยวผมสโมกให้พี่วาช่วยสโมกก่อน
เนียนอยู่ปะวะ
แน่ๆขึ้นมา แต่ใต้สะพาน
วงกำลังมาวงกำลังมาต้องช่วยสโมกก่อน
มันขึ้นไม่ได้อะซ้ายอะ
ผมเดินนะ
เดินเดินเดินสามได้ไหม
ได้สะพาน ตาย
ฝั่งนี้ตายน่าจะเหลือฝั่งนี้ปะ
เหลือข้างล่าง CTZ
โอเคน่าจะเหลือข้างล่างแล้วพี่
โอเค แม่งน่าจะดำน้ำมาเคลียร์ฝั่งนี้กับพี่หน่อยมา ว่ายน้ำอยู่มันว่ายน้ำอยู่ ว่ายน้ำทำไมล่ะจ๊ะ ตายหมดเลยเหลือคนเดียว
ฉัน
เฮ้ยอยู่นี่
ปั๊มยาปะ
หมด
โอเคครับสวย
ไม่ว่ายน้ำ
มันลงไปไหว้ด้วยกัน
โอ้โหว่ายน้ำกันหมดเลย
<laughs>
<laughs> ลงไปว่ายน้ำกันหมดเลย องค์ ของบูพี่จำเป็นต้องทิ้งว่ะมัน
ไม่เป็นไรผมโล่งแบบนี้